สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูอุ๋ม ครูรวิทย์ประภาระวิงทอง ครูกศน.ตำบลคลองตาคต ในวิชาการเงินเพื่อชีวิตสามระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าภัยทางการเงิน ซึ่งมีเนื้อหาวิชาทั้งหมดเจ็ดเรื่อง เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ห้าภัยทางการเงิน เรื่องที่หนึ่ง หนี้นอกระบบ เรื่องที่สอง แชร์ลูกโซ่ เรื่องที่สาม ภัยใกล้ตัว เรื่องที่สี่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ เรื่องที่ห้า ภัยออนไลน์ เรื่องที่หก ภัยธนาคารออนไลน์ เรื่องที่เจ็ด ภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องที่หนึ่ง หนี้นอกระบบ ลักษณะกลโกงหนี้นอกระบบ หนึ่ง ใช้ตัวเลขน้อยๆเพื่อจูงใจ สอง ให้เซ็นเอกสารที่ไม่ได้กรอกตัวเลข สาม ไม่ให้ลูกหนี้อ่านเอกสารที่ต้องเซ็น สี่ บีบให้เซ็นสัญญาเงินกู้เกินจริง ห้า ทำสัญญาขายฝากแทนสัญญาจำนอง หก หลีกเลี่ยงให้กู้โดยตรง เจ็ด ทวงหนี้โหด วิธีป้องกันภัยหนี้นอกระบบ หนึ่ง หยุดใช้เงินเกินตัว สอง วางแผนการเงินล่วงหน้า สาม คิดให้ดีก่อนตัดสินใจก่อหนี้ สี่ เลือกกู้ในระบบ ห้า ศึกษารายละเอียดผู้ให้กู้ หก ศึกษาวิธีคิดดอกเบี้ย เจ็ด หากจำเป็นต้องกู้เงินนอกระบบต้องใส่ใจ แปด ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำ เรื่องที่สอง แชร์ลูกโซ่ ลักษณะกลโกงแชร์ลูกโซ่ หนึ่ง แชร์ลูกโซ่ในคราบธุรกิจขายตรง สอง แชร์ลูกโซ่หลอกลงทุน สาม แชร์ลูกโซ่หลอกขายสินค้าผ่านอินเทอร์เน็ต วิธีป้องกันภัยแชร์ลูกโซ่ หนึ่ง ไม่โลภไปกับผลตอบแทนหรือสินค้าราคาถูกที่นำมาหลอกล่อ สอง ไม่กรอกข้อมูลหรือให้ข้อมูลส่วนตัวในเว็บไซต์หรือตอบกลับอีเมลที่ไม่น่าเชื่อถือ สาม หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมกิจกรรมกับกลุ่มธุรกิจที่ไม่แน่ใจ สี่ อย่าเกรงใจจนไม่กล้าปฏิเสธ ห้า ศึกษาที่มาที่ไปของการลงทุนหรือสินค้าให้ดีก่อนการลงทุน หก ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำ เรื่องที่สาม ภัยใกล้ตัว ลักษณะกลโกงของภัยใกล้ตัว หนึ่ง เบี้ยประกันงวดสุดท้าย สอง ตกทอง ลอตเตอรี่ปลอม สาม นายพันหน้า หลอกลวงเงิน สี่ แก๊งเงินดำ วิธีป้องกันจากภัยใกล้ตัว หนึ่ง ไม่โลภ สอง ไม่รู้จัก ไม่ให้ สาม ศึกษาหาข้อมูล สี่ อ้างใคร ถามคนนั้น ห้า สงสัยให้ปรึกษา หก ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำ เรื่องที่สี่ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ลักษณะกลโกงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หนึ่ง บัญชีเงินฝากถูกอายัดหรือเป็นหนี้บัตรเครดิต สอง บัญชีเงินฝากพัวพันกับการค้ายาเสพติดหรือการฟอกเงิน สาม เงินคืนภาษี สี่ โชคดีได้รับรางวัลใหญ่ ห้า ข้อมูลส่วนตัวหาย หก โอนเงินผิด วิธีป้องกันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หนึ่ง คิดทบทวน สอง ไม่รู้จัก ไม่คุ้นเคย ไม่ให้ข้อมูล สาม ไม่ทำรายการที่เครื่อง เอ ที เอ็ม ตามคำบอก สี่ ไม่โอนเงินคืนเอง ห้า ตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงิน เรื่องที่ห้า ภัยออนไลน์ ลักษณะกลโกงภัยออนไลน์ หนึ่ง แอบอ้างเป็นบุคคลต่างๆ สอง แอบอ้างเป็นคนรู้จัก สาม หลอกขายของออนไลน์ สี่ ขอเลขที่บัญชีเงินฝากเป็นที่พักเงิน ห้า เงินกู้ออนไลน์ หก เรียกค่าไถ่ข้อมูลด้วยมัลแวร์ วิธีป้องกันภัยร้ายบนโลกออนไลน์ หนึ่ง คิดทบทวน สอง เปิดเผยเท่าที่จำเป็น สาม ตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงิน สี่ ติดตามข่าวสารกลโกงเป็นประจำ เรื่องที่หก ภัยธนาคารออนไลน์ เทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวหน้า ทำให้ธนาคารอยู่เพียงปลายนิ้วมือ ผู้ใช้บริการสามารถจัดการบัญชีเงินฝากของตนเอง ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ตได้โดยไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร ซึ่งขั้นตอนหลักๆในการโอนเงินผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต คือโอนเงินออนไลน์ ลักษณะกลโกง ที่แฝงอยู่ในธนาคารออนไลน์ หนึ่ง แฝงโปรแกรมร้ายหรือ มัลแวร์ มาให้ดาวน์โหลด หนึ่งจุดหนึ่ง โปรแกรมร้ายในคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดสอง แอปพลิเคชันร้ายในสมาร์ทโฟน สอง ปลอมแปลงอีเมลหลอกเหยื่อให้ข้อมูลในเว็บไซต์ปลอม วิธีป้องกันภัยธนาคารออนไลน์ หนึ่ง ไม่ติดตั้งหรือดาวน์โหลดโปรแกรมแปลกๆหรือผิดกฎหมาย สอง ตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ทำธุรกรรมออนไลน์เป็นประจำ สาม สังเกตอีเมลและเว็บไซต์ สี่ จำกัดวงเงินในการทำธุรกรรมผ่านธนาคารออนไลน์ ห้า ตรวจสอบรายการเคลื่อนไหวในบัญชี หก หลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านอินเทอร์เน็ตสาธารณะ เจ็ด หลีกเลี่ยงการใช้งานธนาคารออนไลน์ผ่านอุปกรณ์ที่มีการดัดแปลง แปด ควรกดปุ่มออกจากระบบ Log out ทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน เรื่องที่เจ็ด ภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ลักษณะกลโกงภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ขโมยข้อมูลในบัตรแถบแม่เหล็ก ผ่านเครื่องขโมยข้อมูล สอง ปลอมเอกสารสมัครบัตร บัญชีสินเชื่อ สาม ขโมยข้อมูลจากใบบันทึกรายการ เอ ที เอ็ม Slip วิธีป้องกันภัยบัตรอิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ไม่บอกข้อมูลส่วนตัวแก่บุคคลอื่น สอง สังเกตเครื่อง เอ ที เอ็ม สาม เปลี่ยนรหัสบัตรอย่างน้อยทุกสามเดือน สี่ อยู่ในระยะที่มองเห็นการทำรายการเมื่อใช้บัตรที่ร้านค้า ห้า ตรวจสอบใบบันทึกรายการของบัตร เอ ที เอ็ม ทุกครั้ง หก ตรวจสอบรายการใช้จ่าย เจ็ด แจ้งธนาคารผู้ออกบัตรทันที นักศึกษาคะ จากบทเรียนที่นักศึกษาได้เรียนรู้ เป็นเนื้อหาหน่วยสุดท้ายของวิชาการเงินเพื่อชีวิต สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เรื่องภัยทางการเงิน จะทำให้นักศึกษาสามารถบอกประเภทของภัยทางการเงิน วิธีการป้องกันตนเอง และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยทางการเงินได้ กิจกรรมสุดท้ายให้นักศึกษาทำกิจกรรมท้ายบท เรื่องที่หนึ่งถึงเรื่องที่เจ็ดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ